สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักอีกหนึ่งความเมตตากรุณาจากพระเดชพระคุณพระอาจารย์ปกรณ์ กันตะวีโล เจ้าอาวาสวัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครนะคะ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่จะถูกหยิบยก
อายยังจือจำ
มาเป็นตัวอย่างในการทำคลิปหรือว่าแชร์ให้กับ
ทุกคำที่พำขาน
หลายๆท่านที่ติดตามและอยากทราบประวัติของท่านเท่านั้นนะคะ
เฮาเคยสาบานเป็นแฟน วัดถ้ำผาแด่นช่วยเป็นพยานหนาวลมงานบุญเขาจี เดือนสามเพ็งบนยอดภู พานสกลนครปีนั้นสองเฮานัดกันใส่เสื้อย้อมครามคุ้มทรัพย์แห่งอีสานบนยอดภูพานเมืองหนองหานลม ยืนงอยโขดหินกินลมเบิ่งวิวหนองลมชมหอยพระธรรมกราบหอยเกจิอาจารย์ดังหลวงปู่มั่นบอกลูกหลานเดินตามพระอธิการปกรณ์คูณคำสร้างวัดงามให้คน แก่นบุญ ภูผาแด่นสลักแก่นพุทธบนพื้นแผ่นภูผา สิหลายพันปีข้างหน้ารูปบนแผ่นผาสิบ่เสื่อมสูญแต่คำหาเขาเว้าซิมใส่หูพญาเต่ามือบุญ
โอกาสในครั้งนี้ แล้วก็ ให้พวกเราได้มีส่วนบุญตรงนี้ด้วย ก็เลย เรียนเชิญท่านท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลดงมะไฟมาร่วมงานแล้วก็พวกเรามาเป็นอนุโมทนาสาธุการด้วย แล้วก็นัก น้องนักเรียน โรงเรียนบ้านนากับแก้นี่แหละ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่วันข้างหน้า เขามองเห็นคุณค่าว่าเราได้สละเราได้ทำหน้าที่ตรงนี้ขึ้นไปต่อไปก็จะเห็น แล้วอยากจะเป็นไอดอลหรือว่าอยากเป็นต่อไปก็อยากจะพัฒนา ในวัดวารามของบ้านเราด้วยในอนาคตที่เขาโตขึ้นเขามีโอกาส ดังนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราพาลูกหลานเรามาร่วมงานด้วย แล้วก็ทางบอกทางคณะครูด้วยว่าวันที่ยี่สิบเก้ากันยาที่จะถึงนี้เป็นงานวันเกิดมุทิตาจิตอาจารย์ นักเรียนทั้ง อนุบาลแล้วก็นักเรียนประถมด้วยเท่าไหร่ยอดเท่าไหร่ให้ไปร่วมงานวันที่ยี่สิบเก้า จะมอบทุนการศึกษาให้ทุกคน ดีใจไหม สาธุเร็ว นะ ก็ ถือว่าให้กำลังใจลูกๆหลานๆพวกเราด้วย ไปนู่นก็จะมีไอติมด้วยมีข้าวมีขนมเยอะแยะเลย ให้พวกเราก๋วยเตี๋ยวก็มี วันนั้นมีก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวฟรีเลยวันนั้น